สวัสดีครับผมนะครับวันนี้อยู่ที่ บ้านพี่เตยครับเรามาติดตามมาเยี่ยมนะครับมาเยี่ยมกันแล้วก็มาดูนี่ครับ
อืม
ที่พี่เตยกำลังทำเสร็จใหม่ๆนะครับเรื่องมันยาวมากกี่ปีนะพี่ที่มาอยู่บ้าน
4 ปี
4 ปี
เออห้าห้า
5 ปี
เรามาอยู่ก่อน
แล้วก็ตอนนี้ไม่เควแล้วเนาะก็คือเรา
ไม่ไม่
ทางเลี้ยงวัวครับมาดูกันครับมาดู นะอันนี้เพิ่งทำคอกเสร็จไป
อุ้ยเดี๋ยว อยากไปเอากล้วยมาให้มัน
อ๋อกล้วยนะ
กล้วยอยู่ในครัว
อันนี้ต้นอะไรนี่
ตะเคียนทอง
อ๋อตะเคียนทอง
ใช่ที่
มันมีดอกอย่างนี้ด้วย
ป่าไม้เขาแจกมามันหอมด้วยนะแล้วมันดอกมันจะเหมือนแบบ
อ๋อ ตะเคียนทองครับ
เหมือนสัญลักษณ์อะไรสักอย่างมันก็สวยนะ
ใครที่ลำต้นทำไมมันเกลี้ยงดีเนาะ
สวยมาก และเนื้อไม้สวยเพราะว่าจะดำสนิทแล้วก็จะขึ้นเงา เขาเอาไปทำศาลาการเปลี่ยนนะถ้าเป็นแบบสมัยก่อนอะ
อ๋อ นี่ครับผม
ขลัง
เป็นคอกวัวคาร์บอยนะครับรั้วคาร์บอยหลายคนอาจจะสนใจตัวรั้วคาร์บอยนี่นะครับ
อ่า กำไร เขียว
ตอนนี้กี่ตัวพี่
ตอนนี้4 ตัวถ้วนเพราะว่ามีการแบบว่าปรับอะไรค่อนข้างเยอะเราก็จะเอาไว้แค่เราดูแลไหวแล้วก็เดี๋ยวก็จะเริ่มแบบพัฒนาสายพันธุ์ให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะในแบบของเรา
อันนี้พันธุ์อะไรครับนี่
<laughs> ตัวนี้ชาโลเล่ลูกผสมตัวนี้บรามัน
ชาโลเล่ บรามัน
ใช่ลูกผสมทั้งนั้นเลยตัวนี้พันธุ์บ้าน
คือตอนเนี้ยที่เห็นแค่นี้จริงๆก็คือเราขาย
ถ้ายังไม่ได้ขายเลยนะมันจะเป็น20 กว่าตัวแล้วซึ่งถ้ายังอยู่ก็คือก็จะแออัดเกินไปเนาะ
20 กว่าตัวต อนนี้ก็คือหลักการของเราตอนนี้ก็คือเลี้ยงเพื่อแบบขาย
เลี้ยงเขาเพื่อให้เขาเลี้ยงเราเคยได้ยินคำนี้ไหม
ด้วยเลย แบบนี้
เลี้ยงบัวแล้วให้บัวเลี้ยงเราใช่
แล้วไอ้คอกวัวครับ งบประมาณ
ค่ะ งบประมาณก็คือ
เอากลมๆนี้ก่อนเอาทั้งหมดก่อน
ทั้งหมดเลยก็ประมาณถ้าบวกทุกอย่างเลยนะก็อยู่ที่ประมาณ50,000
ใช่
กว่าบาท
50,000 กว่าบาทนะครับ
แต่ทีเนี้ยมันก็จะมีบางอย่างที่เรามีอยู่แล้วแล้วเราก็เอามาเพิ่มเติมแล้วก็บางอย่างเราก็จะ
ใช่
ได้จากที่เพื่อนให้มาด้วย
แล้วตัวนี้น่ะ เขา
ตัวนี้เพื่อนให้
เพื่อนให้ใช่ไหมแต่ปกติล็อกละเขาทำเป็นล็อกหรือยังไงเขาคิดราคาเป็นยังไง
เพื่อนน่ารักมาก ใช่ใช่เป็นล็อกเป็นชุดตรงเนี้ยคือชุดหนึ่งก็ประมาณ1,000 กว่าบาท
อันนี้ใช่ไหม
ใช่ประมาณ1,200
สอง ต้นน่ะเสาสองต้นแล้วก็วางเรียงสามขั้นอย่างเงี้ยประมาณพันกว่าบาท
แต่ถ่ายเขาเรียกเป็นชุดเนาะถ้าเราซื้อหลายชุดก็จะได้ส่วนลดด้วยนะเท่าที่นั่นแหละ
ใช่ไหม ครับหลักการก็คือเอามาขุดหลุมนะครับวางแนวเอ็นแล้วก็สอดอันนี้เข้าไปอันนี้คือรั้วคาวบอย
อ่า
ความกว้างน่าจะ4 นิ้วครับตัวนี้ครับ
สอง ช่องละ2 เมตร
นะครับช่องละ2 เมตรแล้วก็ตัวแผ่นปูนเนี่ย4 คูณ 2 นิ้วกว่าได้ครับนะฮะตัวนี้ นี่ก็คือคอกวัวครับตอนนี้ เสร็จเรียบร้อยยัง
เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่
ในตามที่เราต้องการหรือยังตอนนี้
เรียบร้อย
เหลือแค่ว่าขุนมันไปเราเลี้ยง่มันแล้วก็วัวเลี้ยงเรา
ใช ใช่ทางนี้คือจะเลี้ยงเป็นแบบวัวต้นน้ำก็คือจะให้มันขยายพันธุ์แล้วก็พัฒนาสายพันธุ์ไปตัวไหนที่เรารู้สึกว่าเราพอใจเราก็เก็บไว้เพื่อที่จะให้พัฒนาสายพันธุ์ต่อไป
อ๋อขยายพันธุ์ต่อ
ใช่
ขยายพันธุ์ต่อ
จะชอบแบบนั้นมากกว่า
แล้วอาหาร
อ่าหญ้าที่ปลูกเองแล้วก็ฟาง 100%
อาหาร ใช่ครับทางนี้เขาปลูกหญ้าเองด้วยเพราะฉะนั้นบ้านพี่เตยเนี่ยบ้านเนี่ยใช้โซลาร์เซลล์นะครับเดิมรู้จักกันใน
อ่า
ทำคอนเทนต์เหมือนกันแล้วก็พี่เตยเนี่ยอุดหนุน
อืมบ้านเดียวกันเนาะ
โซลาร์เซลล์นะครับโซลาร์เซลล์ก็มา
ใช่
service เรื่อยๆทีนี้พี่เตยปลูกหญ้าเองด้วยนะครับหญ้าอะไรนะพี่หญ้าในใช่ไหม
ย่าไนท์แล้วก็แพงโกล่า
แพงโกล่า
รวมเป็น5ไร่
เห็นว่าขายด้วยนี่ตอน
ใช่ใช่ขายต้นพันธุ์ซึ่งตอนเนี้ย
ต้นพันธุ์
คือคนติดต่อมาเยอะมากเนาะแล้วมันไม่พอ
ไม่พอ
ไม่พอไม่พอ
กิโลเท่าไหร่ครับ
กิโลละ5 บาท
กิโลละ5 บาทแล้วเราก็มีหญ้ามาเลี้ยงวัวด้วยไง่
ใช
นะครับแล้วก็ช่วงที่มันมีเยอะๆก็ขาย
<laughs> ที่นี่ต้องบอกว่าถ้า walk in เข้ามาคือจะไม่มีเพราะฉะนั้นก็คือต้องจองใช่เพราะเราเน้นให้วัวของเราอิ่มก่อนเหลือเราก็แบ่งต้นพันธุ์จำหน่ายในราคาเกษตรกร
ไม่มีต้องจองใช่เป็นอย่างนี้ ก็คือคุณเอาไปปลูกต่อ
ใช่ซื้อครั้งเดียว
คุณก็ ซื้อครั้งเดียวเอาไปปลูกแล้วมันไม่ยากนะเห็นไถแล้วก็หว่านลงแล้วก็มันก็เกิดเอง นะครับอันนี้ก็คือคอกวัวนะครับแล้วก็ไฟเห็นไหมไฟ ถามนิดนึงไอตัวนี้มันไล่ยุงได้จริงๆไหม
อ่า ใช่
ไล่แบบทำให้แมลงจางๆไหม
จางๆเพราะว่าคือแสงไฟเนาะโดยทั่วไปคนปกติเราก็จะใช้ไฟสีขาวถูกไหมตามหลักที่เขาบอกมาก็คือถ้ามันเป็นไฟแสงสีส้มหรือสี
อือฮึ
warm สีแดงอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีคลื่นแสงที่ทำให้พวกแมลงพวกแมงที่มีปีกเนี้ยเขาไม่ชอบเขาก็จะไม่มาใกล้อย่างเงี้ย
แสดงว่าก็ได้ผลเลยในระดับหนึ่ง
ได้ผลใช่
ตัวนี้ก็คือและอย่างมันเป็นโซลาร์เซลล์ทั้งหมด
อ่ะ
ไฟพวกนี้เปิดปิดเอง
ซื้อครั้งเดียวเนาะ
ใช่เปิดปิดเองเนี่ยข้างนอกแบบเนี้ยก็ใช้เป็นไฟโซลาร์เซลล์ที่นี่
เราก็ตั้ง
no
ไฟฟ้า
grid นะครับเป็น off grid ไม่ว่าจะเป็นชุดใช้ไฟในบ้านตู้เย็นพัดลมหลอดไฟก็โซลาร์เซลล์แล้วก็ปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์เขาเรียกว่าการบริหารนะเพราะฉะนั้นที่นี่คือฟาร์มวัวเล็กๆนะครับของพี่เตยนะครับแล้วก็มีนี่
อ่ะ นี่
มีน้องไก่ด้วยนะครับฝั่งนี้จะเป็นเล้าไก่บ้านนะฮะ
ไก่บ้าน
นะครับแล้วก็เยอะมีสมุนน้องหมาเยอะแยะเลยนะฮะ
<laughs>
ใครที่ติดตามมานะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่ติดตามนะครับเข้าไปดูติดตามอยู่ที่สุรินทร์เนาะพิกัดนี้อยู่ที่สุรินทร์อำเภอ
อ่ะ ใช่ บูเช่
บัวเชษนะครับมาสามารถขอมาศึกษาดูแบบโครงติดต่อมาเนาะแล้วก็เข้าไปติดตามจิรา
อ่ะติดต่อมาได้ติดต่อ
Channel ได้นะฮะ นะครับ มาดู
จะเข้า
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ก้อนเกลือแร่
ก้อนเกลือแร่
อ่า
สมัยเด็กๆจะเป็นสีน้ำตาลนะที่เราคุ้นเห็นกันนะครับเพราะว่าพ่อเคยเลี้ยงก็ให้มันเลียไปเรื่อยๆอันนี้คือก้อนเกลือแร่
คือถ้าเป็นสมัยก่อนเลยตอนที่ยังไม่ได้มีฟาร์มอะไรแบบเนี้ย
อือฮึ
ถ้าสมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่เราเลยก็คือมันจะมีโพนมีอะไรใช่ไหมเขาจะเลี้ยงแบบปล่อยเนาะแต่ก่อนก็คือเขาก็จะเลียแบบโพนดินอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันจะมีแร่ธาตุในส่วนที่เขาต้องการแต่ทุกวันนี้เขาก็จะปรับ
ใช่ เออ อือฮึ อันนี้ก็เป็นสีออกฟ้าๆนานไหมพี่ก้อนหนึ่งอ่ะ
สีฟ้า เขาบอกว่ามันอยู่ได้ประมาณ2 เดือน2 ถึง 3 เดือนอันนี้ก็เกือบเดือนแล้ว
อ๋อก้อนละกี่บาทครับพี่
อยู่มันอยู่ที่ยี่ห้อแล้วก็คุณสมบัติที่เราต้องการเนาะ
ยี่ห้อ อืม
อย่างตัวเนี้ยมันจะเป็นก้อนเกลือแร่ไล่แมลงที่มีส่วนผสมของ พวกสมุนไพร
ครับ
ที่แบบพอวัวเลียเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะมีกลิ่นระเหยออกมาตามตัวของเขาซึ่งพวกแมลงอะไรเงี้ย
อ๋อก็ไล่แมลงไปด้วยในตัวเออ
ใช่แบบนั้นอ่า
ได้เลยตรงนี้นะครับ
แบบนั้น
แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง by product นะ คือขี้วัวถูกไหม
ใช่ใช่
อันนี้เราเพิ่งลงคอกใหม่ได้ไม่นานมันก็ยังไม่เยอะนะครับ
อ่า
แต่ระยะเวลาผ่านไปครับ
ยังไม่ถึงเดือนเลยใช่
ก็สามารถที่จะเอารถเข้าไปเหมือนมันใหญ่เนาะเอารถเข้าไป
อ่า
ดันออกได้เลยนะ
นั่นแหละคือที่ต้องทำคอกใหม่เนาะเพราะว่า
ครับ
เนี่ยแหละเราก็ทำไปด้วยแล้วก็ศึกษาไปด้วยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องปรับให้มันแบบว่าสามารถเอารถเข้าไปได้เราก็จะเหนื่อยน้อยลง
นั่นแหละครับ และตัวนี้เป็นไม้ยูคานะ
ปลูกเองนะ
อันนี้ปลูกเอง
ปลูกเอง
นะบางตัวที่แบบจริงๆถ้าแบบโนไม่มีทั้งหมดอ่ะเราซื้อทั้งหมดก็คือเกิน50,000อยู่แล้วผมว่า
ใช่มันก็จะอยู่ที่ไม่เกิน60,000หรอก
ใช่ครับ
ใช่
อันนี้ก็คือบางทีอ่ะมีไม้ตัวเดิมอยู่แล้วแล้วยูคาก็ปลูกเองนะครับ
ใช่ ใช่
จุดต่างๆ มาดูข้างหลังน่าสนใจมาก จุดให้น้ำอยู่ไหนครับนี่
อยู่ฝั่งนู้นเขาจะเดินไปกินแบบบุฟเฟ่ต์เลยอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวเราไปดูทางนู้น นี่ครับ มาดูหญ้าไหนกัน
อันนี้เป็นหญ้าแพงโกล่านะวันนี้ใช่
อ๋อแพงโกล่านี่ผมนี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนาะ <laughs> นี่ครับ
<laughs> หญ้าไน สลับกัน
คือเขาหิวเขาก็มากินเอง
บุฟเฟ่
บุฟเฟ่กินเอง ความยาวพี่ประมาณนี้ ถึงนู่น
12 เมตร
12 เมตร
มันเป็นล็อกละ4 เมตรไง
แล้วฝั่งนู้นนะ
ล็อก ฝั่งนู้นก็12 เมตรใช่
อ๋อ 12 เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ 12คูณ12 เมตรนะครับ ความยาวนะ แล้วก็หลังคาเนี่ย เปิดโล่งฝั่งนู้นนะครับงบประมา
เป็น เป็นช่องละ4 เมตร
ณก็ 50,000 กว่าบาท แล้วก็ฝั่งนี้จอดรถได้ จอดรถไถนาเดินตาม
ใช่
แล้วก็ที่เรานั่งเล่นได้
เนี่ยแหละ
ถือว่าแบบโล่ง เวลาเราเหนื่อยเรามาพักผ่อนได้
คือที่ต้องทำแบบเนี้ยเพราะเราจะทำแบบ คนขี้เกียจอะ <laughs> ทำให้มันสบายไปข้างหน้าเหมือนที่ใครๆเขาบอกเนาะ
นี่ท่านมาดูตัวอย่างได้เลยนะ เรา ผมติดตามตั้งแต่แรก ๆ ที่เริ่มทำเนาะตอนนั้นยังมายังโนมันไม่มีอะไรนะ
ยังงงมากใช
ยังไม่ได้เริ่มทำแล้วทำไมถึงชอบวัวอะทำไมถึงชอบเลี้ยงวัว
่ เริ่มต้นเลยนะเราก็จะมาสายแบบโคกหนองนาเนาะคราวเนี้ยตรงที่ที่อยู่ต้องบอกเลยว่าดินแต่ก่อนมันเป็นป่ายูคาเลยตรงเนี้ยที่เกือบ 20ไร่อะแล้วดินขาวจั๊วะเลยปลูกต้นไม้ก็ไม่ขึ้น5,000
อ่าฮะ อืม อืม
บาทที่เหลือไปซื้อปุ๋ยคอก
ครับ
แล้วเอามาใส่แล้วมันก็หมดไปแล้วทำไงอะก็เลยเนี่ยแหละ
เลี้ยงวัวเลย
ให้เขาผลิตปุ๋ยให้เราดีกว่า
ครับ แต่ไปไปมาเลี้ยงแล้วชอบเนาะ
ใช่เลี้ยงแล้วชอบ
และอย่างไปเดินสายที่ว่าแบบเราต้องมีรายได้จริงๆนะอยู่บ้านเราต้องมีรายได้เราต้องสร้างอาชีพให้ได้ครับ
ใช่ ให้ตัวเขาแหละหา
อืม
นั่นแหละ
นี่ครับถ้าจะเลี้ยงวัวเราเลี้ยงเล่นๆมันก็ไม่ได้
มันต้องศึกษาด้วย
ใช่มีความรู้ในเรื่องนี้ก็ต้องศึกษาได้ทั่วไปนะครับ ศึกษาแล้วก็ต้องทำจริง ๆ ด้วย แต่ไม่ใช่ว่าแบบอุ้ยตั้ง5-6 หมื่นไม่มีเงินหรอกไม่ใช่ครับ
ค่อย
ค่อยๆทำมาเรื่อยๆวัวแต่ละตัวราคาก็หลายหมื่น เพราะฉะนั้นตอนแรกพี่เลี้ยงยังไงนะตอนแรก
0 บาทเลยหมายถึงว่า
0 บาทก็คือ
แม้กระทั่งทุนที่เราจะไปซื้อแม่พันธุ์ใช่ไหมการที่เราจะเริ่มเลี้ยงมันก็ต้องมีเงินซื้อวัวแต่ว่า
ใช่ครับ
เราก็แสดงความจริงใจของเราเราก็ถามใครก็ได้ซึ่งทุกวันนี้มันก็มีโครงการหลายๆโครงการเนาะซึ่งก็ไปขอแม่พันธุ์วัวหรือว่าหาจากคนที่เขามีทุนขอเขามาเลี้ยงก็แบ่งลูกกันก็ได้แบบ
อืม เลี้ยงเสร็จถ้าเรามีลูกก็คืนแม่พันธุ์เข้าไป
แบ่ง กันใช่
แล้วจากนั้นตอนนี้ ไม่มีละผลิตเอง
ใช่
ผลิตเองนี่ก็คือเริ่มจาก0 บาทก็คือเลี้ยงแล้วก็คืนแม่พันธุ์อย่างนั้นประมาณนั้นนะครับ
ใช่
อันนี้ก็คือ เป็นอาชีพได้เลยถือว่าเป็นอาชีพแล้ว
ใช่
แล้วก็อีกอย่างเป็น content creator ด้วยนะครับนี่แหละ เราได้จากวัวเราได้จากคอกวัว
เขานั่นแหละ
คอกวัวทำเงิน
หาให้เรา
ใช่นั่นแหละครับวนมา
ด้วยซ้ำหาเลี้ยงเราด้วยซ้ำใช่ใช่
แล้วไม่ได้แล้วเลี้ยงอบอ้วนมากนะนี่
<laughs>
<laughs> อ้วนจริงๆนะครับ
คือถ้าไม่ได้แบ่งออกไปอ่ะมันจะประมาณ20กว่าตัวแล้วนะซึ่งมันเยอะมากจากคอกเก่านะ
ครับ อันนี้ขายไปประมาณ กี่ตัวแล้วนะ
ขายมันกี่ตัวเนี่ยมันระบุไม่ได้เพราะว่าบางตัวมันมาแป๊บเดียวแล้วมันก็จะได้ราคาเนาะแต่ตีเป็นเงินดีกว่าคือสอง
รู้ไม่ได้เนาะเพราะ สองอะไรครับ
นั่นแหละ
อ๋อ
<laughs> ประมาณเกือบนั้น
นั่นแหละครับนี่ก็คืออาชีพสร้างรายได้นะไม่ใช่แบบธรรมดาทั่วไปและอย่าง
ต้นพันธุ์
ไม่มีอะไรง่ายๆครับ ต้องบุกสู้มานะครับอันนี้เข้าปีที่เท่าไหร่นะพี่มาอยู่
ปีที่สี่
ปีที่สี่
อ่ะ
เราไปดูฝั่งให้น้ำกันครับนี่ เนี่ยครับ
คือมันจะมีรายได้แบบจากหลายๆทางเนาะมันไม่ใช่ว่ารอแค่ขายวัวใช่ไหมเราก็จะ
ใช่ครับผม หญ้า
หญ้าใช่อันนั้นอ่ะ
ฟาง
ใช่ใช่ฟาง
มีอัดฟางนี่มีเครื่องอัดฟางอยู่ใช่ไหม
เครื่องอัดฟางอ่ะไม่มีแต่ว่าเราก็จะขายฟางด้วยขายฟาง
ที่นาเราไปอัดที่นาเนี่ยครับอันนี้3ก้อนใช่ไหมขายเป็น3ก้อนไหมเท่าไหร่ครับ
ใช่ ใช่สามก้อนร้อยสามก้อนร้อย
ตอนนี้ยังขายอยู่ใช่ไหม
ตอนนี้ต้องบอกว่าต้องหยุดก่อน
หยุดก่อนใช่ไหมไม่เดี๋ยวไม่มี
<laughs> ต้องหยุดก่อนใช่ต้องหยุดก่อน
เดี๋ยวมันจะเข้าหน้าแล้งไม่มีตัวฟางให้วัวนะฮะ
ใช่ คือถ้าจะขายอ่ะมันไม่พอ
อือหือ
ทองกวาวมานี่แล้ว
ชื่ออะไรบ้างนี่
อ่าก็มีสับปะรด
สับปะรด
ใช่มีอ้วนมีทองกวาวแล้วก็มีกำไรตัวนี้เขาจะตกใจ
ทองกวาวไม่ได้ลูก ชาโลเล่เนาะผมก็รู้จักแต่นั่นแหละชาโลเล่แหละที่มันชัดเจนอ่ะ
ใช่
ส่วนถ้าเป็นผสมพวกเนี้ยเรามองไม่ออก
<laughs> เป็นบรามัน เป็นบรามัน เขาก็จะเดินตามอย่างเงี้ยเพราะเขาติดแม่ไง
<laughs> อ่าฮะแล้วเราปล่อยออกไหมทุกวันนี้
ปล่อยบ้าง
ปล่อยบ้างใช่ไหมเพราะว่ามันก็ไม่เยอะเนาะ
อืม ซึ่งถ้าปล่อยหรือไม่ปล่อยตอนนี้ก็ไม่มีผลแล้วนะเพราะว่าเขาได้ออกกำลังกายแน่นอนเพราะอันนี้มันไม่ได้เลี้ยงแบบขุนเนาะเราต้องการให้แบบเขาได้ออกกำลังกายไม่เครียด
อืม อืม อืมมีเดินได้รอบเลยเนี่ย
เดิน
ก็หญ้าก็ป้อนให้อยู่แล้ว
ใช่เดินสะบัดเลยฉี่โชว์อีก
นะฮะ แล้วถ้าเราไม่อยู่เราสามารถปล่อยไว้อย่างนี้ได้ไหม
ปล่อยได้เลยใช่
ได้เนาะเพราะว่าระบบน้ำก็อัตโนมัติถูกไหม
ใช่ใช่
แล้วก็หญ้าก็แค่กองไว้ให้ตอนเช้า
ใช่
เราก็ปิดเล้า
สามารถไปทำอีก10อาชีพก็ได้
เออ
กำไรมานี่
นะฮะ
กำไรมานี่เร็วมาหาแม่
สวยนะสวยมากเลย
ตัวนี้
ที่เคยเห็นบางทีวัวมันผอมแต่นี่สวยมากเลยกำไร
ตัวเมีย
หรือกำไร
จักคำอะไร
<laughs> นะว่าเรามาดู บอกนิดหนึ่งทำไมต้อง มุงหลังคาไม่ให้ร้อนใช่ไหม
ใช่เพราะว่าคือน้ำเนี่ยถ้ามันตากแดดเนาะมันก็จะมีฟองขึ้นมาซึ่งมันก็ไม่ดีเหมือนคนอ่ะถ้าเราเอาน้ำใส่ขวดหรือใส่ถังไว้แล้วก็
อ่าฮะ เหมือน
ตากแดดมันไม่ดีต่อสุขภาพนะ
เหมือนมันจะมีอะไร อะไรล่ะ
ความร้อนอะไรเป็นฟองประมาณเนี้ย
ความร้อนอะไร นะครับ และอย่าง น้ำฝนเวลาฝน
ใช่
ก็ไม่ให้ปะปนเนาะ
น้ำฝนก็ไม่ใช่ว่าจะสะอาดเนาะทุกวันนี้
ใช่ครับ
นั่นแหละ
นะฮะนี่ก็คือ
<laughs> เดินตาม
ถ้าเขาหิวเขามากินเอง
เขากินเอง
เขาหิวหญ้าเขาไปกินเองนี่ก็คือกา
ใช่
รเลี้ยงวัวแบบ คือเป็นอาชีพที่ ทำได้จริงแต่เราต้องลงมือทำครับไม่ใช่ว่าเราทำตุ้มเดียว
อดทนนะ อดทนต้องอด
อดทนแล้วก็มี การศึกษาคืออยากเลี้ยงวัวก็ต้องศึกษาคนที่เขาเลี้ยงวัวต้องทำยังไงแต่ต้องเริ่มต้นครับทุกอย่างทำได้ครับนี่โอเคครับผมวันนี้นะครับมาเจอบ้านพี่เตยติดตามนะครับช่อง YouTube ช่อง Facebook Fanpage เนาะชื่อเดียวกันเนาะ
แล้วก็ TikTok
แล้วก็ TikTok นะครับจีราจีรา Channel เหมือนกันนะครับขอบคุณคอมเมนต์ที่สร้างสรรค์ครับ อย่าลืมติดตามทั้ง2ช่องนะครับบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนจีราจีรา Channel ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ดีค่ะ